โอเคครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะผม
ฮีโร่ศัตรูกำลังไปเลนล่าง
วันนี้อยู่ผมนนเน่นะครับ วันนี้กับฮีโร่ Chronos นะผม ก็นานๆเขาจะหลุดแบนแล้ว นานๆจะเล่นทีนะ ก็เอามาเล่นสักหน่อย เฮ้ยมันเดินเข้าไปมันหวาดปะวะนะบอล
ไม่มีไม่เดินเข้า
นี่ผมโดนดันป้อมนะขอเป็นเดดลิฟ
จะอี อ่ะเต็มที่ดิคุ้มค่ารักหน้า
เอาไปนอนเอ้ยเอาแม่ง
เดินมาเดินมา
โอเค ไม่ต้องโดดอย่างเงี้ย
ไปไหนวะน้อง
มึงคุ้มไหมไหนเฮียไปยืนบัง
<laughs>
สโล2 วิ
รอยังไม่ต้องรีบตันนะ ไม่ต้องรีบอะเอาไว้แบบวิ่งไม่ทันแล้วค่อยตัน skill 3มาหน่อยเถอะ ปอนที่บังกู ฆ่าตัวตาย นี่ทันปะเออทัน
ทันป่ะคือ
ก็นึกว่ามันฆ่าตัวตายไปแล้วไง นึกว่ากูตีไม่ทัน
ไอ้ควาย ไปยืนบังคีปรักหน้าก็ตายดิ
One of your structures is under attack.
โอเคผมจะเล่นไปทันเดอร์คาวอะไรอย่างนี้ก่อนนะเพื่อน แต่ว่า เราจะไม่ดองตังนะ
ถอยไป
นี่เข้าไป
ไม่ว่าจะเล่นขวานหรือว่าเล่นทันเดอร์คาวอะไรก็ไม่ควรดองตังไปขึ้นชิ้นแรกนะเพื่อน มันกาก มันทำอะไรไม่ได้ อย่างน้อยออก Steam Boots มาวิ่งตีตีมันยังมี damage ยังมี stat หน่อย มันมีเสียงเหี้ยอะไรวะ
ดูลาย
เสียง skill เดดลิฟเหรอวะ
ไปล่างนะได้บูทด้วย
ศัตรูหายไป
เอ้ยเมื่อกี้ไม่เกิดเลยวะบอล วาดด้วยเหรอวะ กูก็ไม่รู้นะ วาดตอนไหนวะ แต่กูมี Steam Boots ละ มึงเสียบเวลเลเวล2ใช่ไหม ถึงไหม
ยิงค่อยจังวะ
กันไหมกูมีไหน ตัดป่า
กูใช้หมดแล้ว
ระวัง
มันไม่ใช่กระสุน
มีแอปเปิลอยู่
เหล็ก
Serial killer.
ขอบปะ
เฮ้ยวาร์ปแล้วใช่วะ
ชอบเลยก็ได้
มึงรอเสียบอะเฮ้ยไพโลมาเฮียทันปะวะเนี่ย
ระวัง
โอ้ตายเลยเฮีย
ศัตรูหายไป
ตายซะมึง
ฮ่าฮ่าเด็กๆไปน้อง
อาจจะวางข้างหน้าหรือเปล่า
ระวัง
หวานก็ไปหวานเลย
ไพโลกลับไปแล้ว
One of your structures is under attack.
หายหมด
ศัตรูหายไป
กูเป็นไพโลนะตอนวาร์ปลงเมื่อกี้กูขอสักชุดหนึ่ง
ลิงเอากลาง อะไรชุดหนึ่งคือ
ขอ skill สักชุดหนึ่งไอ้เหี้ยอย่างน้อยครึ่งหลอดอะ
ไอ้เหี้ยเอาเลยไหมบอล เฮ้ยอันนี้มาแล้ว เดลิฟ ถ้ามึงจะเอาก็วิ่งไปเสียบเลยนะฮะลักหน้า
ไปล่างได้ไปล่าง
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
เดี๋ยวรูดอีกไอ้ที่
เอาก็เอาต้องเอาต้องเล่นเลย
ฮีโร่ศัตรูกำลังไปเลนล่าง
ล่างได้รูดนะ
skill 3เอาไปเลยข้างล่างได้ rune ด้วยไพโลมาอีกแล้วไอ้เหี้ยเจ้าเก่าเวลาเดิม เลือดเด้งเลือดเด้งไอ้สัตว์ สวยบอล
ระวัง
ดอโดดแป๊บนึงวีหนึ่ง มากูมา กูว่ากูไม่รอดว่ะเหี้ยตีแรกแม่งไอ้สัตว์แดะแดะแดะ ใครว้ามาวะ
ล้างหน้า
ลักหน้าเจ้าเก่า
โอ้ยมานา
มีโดดทีนึงแต่ว่าเลือดกูน้อย ลิงมาได้อยู่มั้ง
ถอยไป
โอเค skill 3โบ โอ้เฮียไม่ติด
Serial killer.
แต่กูได้ kill เฮียโยนผิดตัววะ
Tap.
ถอยเลยถอยเลย
มันเลือกที่จะโยนใส่ไอ้นั่นถ้ามันโยนใส่มึงก็ตายไปนั่น
ใช่โยนใส่กูตายได้2ด้วย
โอ้โห อีกที่
โอเคกลับบ้าน ผมรู้สึกผมอยากออก supply ใหญ่มากเลยเพื่อนมันไม่มี stack เลยนะคน <laughs> ไอ้ supply เล็กเนี่ย ต้องรอ patch หน้า patch หน้ามันมีแล้ว
ศัตรูหายไป
ผมพลาดยัง
น้อย stack มาเพิ่มลงเพิ่มเลือดอะไรนิดๆหน่อยๆก็ได้ มึงโซโล่เลยเหรอไม่รอสักหน่อยวะ ตบทิ้งเฮ้ยเอาวะตายวะสงสารลักหน้านะไอ้เหี้ย ชาโดมาบอล3เอ้ยมาล่างเลยดิล่าง3
ล่างล่างไปทางซ้าย
4 นั่นไอ้เหี้ย
ตามมา
โอ้ยเหี้ยพิซเนอร์
อะไรนะโคนอส
กลางก็จะแตกถ้าปล่อย
พกสเต็งอะไรขนาดนั้น
ในป่าไอโด
น้องพูดอะไรวะเมื่อกี้
เอาชาโดดีกว่า นี่ โอ้ตายถ้ามึง
ถึงคู่เลยเฮียสองตัวนะ
เอาอันนี้เอาเดลิฟก่อนเดลิฟน่าจะนี่กว่า
Ultimate Warrior.
แม่งรู้ดีเลยไปเลย
สวย
แตกให้ทุก
ต่อได้นะล้างหน้า
มีโดดทิ้ง พาโลอยู่ไหนนะกูโดนหนึ่งที่โอเคอยู่นู่น
คุณน้องเสียงคุณเอาพูดใหม่ดิ
ว่าไงเพื่อน เสียงคุ้นเลยเฮีย ว่าไงว่าไง พอกูพูดแล้วเงียบ
ทุ่มไม้ทิ้งไอ้เหี้ยเมื่อกี้ ไม่ได้ยินเสียงหรอ
เฮียสีดันแต่กลางเดียวเลยวะ
ใจเย็นนะบอล
มันไปแล้วนะ
ข้าวไอ้เหี้ยกูไม่เห็นโดน
เอาไงโอ้ เอากูพีชีพ
Legendary.
ว้าไม่
ไม่มีวะ
กูดันกลาง
ไม่รอดอยู่แล้ว
พูดอะไรเพื่อน
มันก็ข้าวอ่ะไอ้เหี้ยแล้วนายโยน
กูก็เห็นไอ้เหี้ยเลือดแม่งถ้าไม่แกมีลิงนะได้หมด แบบมันเจ็บหมดเลยมึงเสียบสามฟินผู้สามเงี้ย แล้วมันเข้าไปหวานนะ กูซื้อฟ้ามาให้ ปักแล้ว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 
ระวัง
เสียบได้เสียบป่ะ
อย่าดีกว่าไอ้น้อง
เจอสองพุ่งเป็นไงล่ะมึง
Nemesis.
แค่หวาดแป๊บ
กลัวบ่ไหวบ่บ่นเฮานะ เนี่ยรักมัน
อ้าวป้อมแตกแล้วเหรอ
สวัสดีครับ
หายนะกลางหาย
มาพบกับผมนนเน่
Don't touch my tower มึงไม่ได้ยินเหรอ
Yes sir
ดีนาย
กูจะได้ฮันเดอร์ขาวแล้ว
เช็คขอกลาง
One of your structures is under attack.
เฮียเอฟเฟกต์อลังการจังวะ ไออัปเกรดครบเปล่าวะไอร่าง
ค่าต่อวะ
The Hellborn have destroyed a
นั้นอะ
น่าจะครบอ่ะ
Legion tower.
กูมาฟาร์มแล้วนะกูไม่ได้วิ่งไปนะ
เริ่มพันสอง
10วิมีครอบอะมีอันติปะล่ะ
มี
โอเค รอมันเดินมาอีกสักชุดหนึ่งชุดหน้า
เล่นเลย
เยอะเลยยูสามเท่าไหร่
กูยังไม่ถึงมึงดูกูดิกูอยู่ไหน วิ่งอยู่เนี่ย
ไม่มา
เอาว่าบนอ่ะกูว่าแล้ว รอ
มันเดินมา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 เดี๋ยวกูครอบให้สองตัว
เฮ้ยชาโดนะ
ไม่ยืนติดกันวะ
เอา
เฮียบอลโดนก่อนอีกเวน กูฆ่าเฮียโอ้
ไม่ขอบแล้ว
เอาไพโลก็ได้ว่าไอสัตว์
สวย
เฮียโอ้ชุบ
บนเสียงกูยิ่งด้วย
นี่กูตีหลุมทิ้งไอสัตว์ กูแม่ชุบ
ตีได้ด้วยเหรอ
ตีได้เมื่อกี้
The Legion.
อะไร
ใช่ไหมบิงอ่ะบิงคือขวาน
หายสุดว่า
อัปเกรดขวานที่มึงถืออยู่อ่ะ
เอาดิ
แบบนี้บิงนะเว้ย
โจมตี
เรียบร้อย
กูจะชาร์จอันตีข้าว
จบแล้วเสี
โทษที
ย กูลังไปบอล
กูเริ่มมันจะเสียบเลยไงกูตายอยู่กูว่า
ไม่มีอันติไปเฮีย ผมไม่มีข้อป่ะเดี๋ยวฟาร์มก่อนดีกว่า ไพโลมันบิงอ่ะต่อกันดีๆอ่ะ ไอเตี้ยทัน
เอาไป
ล่างเด็ด
หารุนแป๊บ
ลิฟ
เกือบแล้วเกือบแล้ว
เอาแม่งเอาแม่งเอาแม่ง เอาแม่งเลย
เอาไหมกำลังมา
ไปไหนแล้ววะเน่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  สวยคูณสอง กลางเล่นแล้ว ทันปะวะไอ้เหี้ย ผมแครี่ลมดีครับเพื่อน
ได้ยูสามเท่าไหร่เตี้ย
โจมตีสิ่งก่อสร้างนี้
ๆมันตามมึงแล้วนะบอล
ฮ่าฮ่ากูโดดสิทธิ์แบงมัน
กูไม่เห็นไพโลว่ะ
โดดหินไอ้เหี้ย
<laughs> ลิงโดนหิน
เล่นไม่เป็นก็ไม่บอก
จะได้พีเคแล้วใจเย็นเพื่อน
คุยสอน
เหมือน นี่ ทำพูดไอ้เหี้ยมึงเล่นลิงก็ไม่ต่างเหี้ยอะไรกับเขาหรอก
ไม่ต่าง
โจมตีสิ่งก่อสร้างนี้
ไพโลเดินมาปะอลีมึง
ไม่มีอติฆ่าไง
เสียบให้กูทีเดียวแค่นั้นแหละ
มาดิ
เราพีเคมาส่งปั๊บ
กดบาจาริตด้วยไอ้เหี้ย
แห้งเดี๋ยวว่ะ
เอลเดอร์ ไอ้เหี้ยกระดาษมันอัปเกรดนี่ว่ะ
เอานึกว่าออกไอ้เหี้ย
มีวอร์ดเหรอ
ไม่ได้ออกเสียงดีนายป้อม
ไม่ต่อหน่อย
คนที่มันหน้าออกน่าจะเป็นรักหน้ามากกว่าเปล่า
ไปยืนหลังหน่อยพี่อา
เอาแต่
โจมตีสิ่งก่อสร้างนี้
มีครอบแล้ว
มาเอาเลย
เฮ้ยขอบัฟเทพมาเดี๋ยวแม็กมิด ไอ้นี่ทำกระทาฟ้าไอ้เหี้ย
เอาได้นะ พูดดูพูด
ต้องครอบนะเอา ครอบเหี้ยอะไรมึง
เหี้ยไม่โดนไพโลแล้ว
เฮ้ย
กี้กูเห็นมันว้ามาแล้วกูจะครอบให้ไพโลแบบบิงมาติดไอ้เหี้ยบิงอยู่
ตายรอบ
นี่ขจัดไป3แล้วเหรอ
ขอบ นี่อลิไอ้เตี้ยทันเออคูณ2
One of your structures is under attack.
กูเอาคลิปล่างแล้วกัน ผมน่าจะทำจอเกาะแล้วเพื่อนอาจจะเป็นจอเกาะ BKB ก็ได้
มันให้บัฟกูว่าเพื่อน
แล้วก็จอเกาะแยกล่างนี่แหละ
เหี้ย มันจะเดินออกไปทำเหี้ยอะไรวะหลังหน้า
ทำไม
ไม่เดินอยู่ในป้อมก่อนวะ
มันจะฆ่าลักหน้าแล้วมั้ยแก
เออ อันนั้นแค่โดนอันติอย่างเดียวนั่นแหละครึ่งหลอด
อ๋อไม่ได้โดนเสียบ คลิปจะเริ่มเล่นกระทาฟ้าเล่นกวนตีนนี่จะเล่นโยน
มันมีพีเคไฮโล
ไอ้เฮียโดก็ตีติดสตันกูเดี๋ยวมึงโดนมั่งโด
มึงซูมเลยมึงซูมเลยกูอยากหา โอ
เอ้ยหวาดนั่นอะ
้แก้วหวานแก้วหวานแก้วหวานเฮ้ยมันก็ยกแขนอะไรบ้างอะ หวายหลายแฮะ
ผมไม่มีวาร์ปนะ30
เรียบร้อยโดนดึง
เราฟาร์มไปเพื่อน ไม่มีครอบ สกิลเขาเริ่มแรงแล้ว
แต่เราให้ไม่ได้หรอไม่ได้เวลสามเพื่อนโทษที
โดเล่นสายอะไรวะ สเต็ง
ไป carry อารมณ์ดีไม่ได้แล้ว นี่ไม่รู้เลยไพโลจะมาดักฆ่าปะเนี่ย
โทษทีไม่กล้าเข้าอ่ะกูโดนตัวซ้อน
เอ้ยไพโล 12ไม่รู้ว่ะกูบูทแดงแล้วเปลี่ยนบูทแดงล้ออะไรเฮีย
ฮัลโหลจอเวทนะ ตันหนึ่งอันติล่วงได้เลยนะ
เฮ้ยไม่แน่ไม่แน่ กว่าจะเลือดเด้งนั่นนะ
นี่
ฟินกูว่าตาย
เอ้า
ลิงไม่เห็นเหรอ
ไม่เห็นว่ะ ดูล่างโทษที
เอ้ยชุบไอ้เหี้ย ฆ่าแม่งต่อไอ้สัตว์ มันชุบว่ะ บิงไปละ10วิ
ได้นะอีก3 วิพีเคได้
Shadow Wind Walk นะติดวานหน่อย
สี่วิ
อ้าวไอ้เหี้ยบอลโดนอีกกูลังไป
ต่อจอจ้ะ
สวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมนนเน่นะครับ
สกิลกูแคนเซิลได้ทุกอย่าง
เออไอ้นี่ก็ล้อเลียนกูไอ้เหี้ย ใครพูดวะเมื่อกี้
ลิง
ลิงหรือฟินวะ ที่มันทักกูอะ
ไอ้เหี้ยฟินโดนปุ๊บกูเสียบเกือบ2 วิอ่ะมันถึงจะเข้าอ่ะ ไอ้เหี้ยลิงอ่ะ
เดี๋ยวก่อนกูคิดไม่ออกกูออกเลยตอนนี้กูอยากออกจอเกาะมากตีแรงๆเลย
ได้เจ็ดกูออกจอเวทกูไล่ฆ่าไม่
จอเวทสเปลอะบอลมึงอะม็อกนะ
เมื่อกี้
จอเกาะ BKB แม่งเลยเพื่อนนะผมคิดไม่ออกแล้ว
กูอ่ะ
พ่อมันต่อยมันมาเข้า
กูจะกอบไปกี่วิอ่ะ
จอเกาะแล้วก็ BKB
ไม่ถึงกู
หมายถึงกูไอ้เหี้ย แม่งมัดพ่องจอเกาะ BKB บิงแล้วตบติดลบเกาะอย่างเงี้ยนะ
หวานเยอะจังเลย
บัฟหน่อยขอบัฟหน่อย เอ้ยเนี่ยไอ้เหี้ยหน้าเสียบ
ใช่รู้อ่ะ
แล้วทำไมมันเคลียร์แป๊บเดียวแล้วมันออกกันวะ
มันชุดเดียวหมดไง ไฮโลแม่งแค่2-1ก็หมดแล้วอ่ะ ไปข้างล่างแบ็คมิดบัฟมาดิผมจะไปข้างล่าง
โจมตีสิ่งก่อสร้างนี้
บัฟมาบัฟมาบัฟสกิล3หน่อย เรียบร้อยไม่ทัน
กูดาวเป็นชาติ
กูดาวอยู่อีก แล้วมันหายไปไหนแล้วเนี่ย
เออเสีย
ผมไม่ได้ไปแล้วนะ
ครับครับครับ
I get up na na na
เดี๋ยววิ่งไปได้วิ่งเรื่อยๆได้
love love
ลิงจอกเกาะมึงร้องเพลงเหี้ยอะไรอีกแล้วเนี่ย
อะไร ร้องอย่างเล่นเลย
มึงไม่รู้ตัวด้วยมึงร้องอยู่ มึงนี่
เบอร์
เป็นเอามากนะ
Invisibility.
อย่างนี้ก็ได้เหรอว่าไม่รู้ตัวตัวเองร้องเพลงอยู่ไอ้เหี้ย
ดีนายป่ะเมื่อกี้เห็น Shadow Walk นั่นนะ
โอ้แม่เจ้า
ตันครึ่งกิโล
มาไปจัดสักหนึ่งกระบวนท่าไอ้เหี้ยรูนล่างหายไปโลมันก้อนหินมาตัดไปเนี่ย
ทำไมโลกนี้มันต้องมีหน้าร้อนด้วยวะ
ใช่ไหมวะ
โจมตีสิ่งก่อสร้างนี้
ร้อนแล้วไอ้นี่หงุดหงิด เหี้ยพอหนาวเกินก็ไม่ชอบ ไอ้สองแท้งนี่ยากว่ะ
เอาไหมสองคนเนี่ยสามเนี่ย
เอาบนบนดีกว่าเอาบนเอาไอ้เหี้ยบนดีกว่า
บน
ไพโลหน้ารำคาญกว่า เฮ้ยเพื่อนเล่นแล้ว
มันเข้าป่ามันเข้าป่า
แคนเซิลวาง
ไอ้ปอนเข้าอีก มาแม่งไอ้นี่โดนแล้ว
เอาละ
โอเคตามไม่โดนกู
Nemesis.
น่าจะไม่รอด
ทำไมลูกตุ้มพ่อครึ่งชั่วโมงไง
มันโยน
เอา
ต้องหันไปตีสองทีอะ
ไม่กูโดนลูกตุ้ม skill 2นานจัด
เออ
มันกี่วิวะ8
ทำอะไรของมันวะ
วิเหรอ
เฮ้ยเชี่ยนี่
ไม่รู้อะแต่ว่าถ้าตีแค่สองทีอะ ตีไวกว่า
9 วิ
บาร์มัวเดมันเจ็ดว่ะ
พ่อ แก้ได้300นะตรงนั้นอ่ะ เอ้ย300ที่อะไร200
ไหนวะส้มกับฟ้า
เออ
ไหนเฮียเดินใส่
ระวัง
ฟินดับเปิร์กว่ะ
I see you
เอ้ยเรามีซาวเวทของฟินนี่ว่ะเอ้ยผมไม่มีครอบละ
บอกได้นะ
ต้องหาค่าไพโลก่อนอะ เดวิสเนอร์เล่นกระถาฟ้าไอ้เหี้ยอย่างเหี้ยเลย
ระวัง
ก็แค่ตันน่าจะชุดเดียวตาย
ดูดลิ้นละไอ้เหี้ยดูดลิ้นแล้ว
ไอเตี้ยโดนเอ้ยนี่ไพโลไพโลอยู่นี่
แค่ตัน
โยนติใส่ทุกอย่างหมดแล้ว
โอ้โห
บอลเสียบชาโดว์ดิ ไพโลเอ้ยเหี้ยชุบ skill 3 skill
พูดแลกแลก
ไอ้เหี้ยไม่ตายไม่ตาย
Double tap. Nemesis.
เหลือลักหน้าลักหน้าจะ walk อีกแล้ว
ขึ้นได้ขึ้นได้เดี๋ยวผมรอเข้าให้
walk กันทั้งบ้าน
ตีป้อมเลย
โอเคจอกอผมเต็มแล้วผม BKB นะมันจะได้ครอบแบบทรงๆได้กด BKB อย่างเงี้ย นี่ต้องมาระแวงไพโล
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
ชาโดมา
A Hellborn barracks has been destroyed.
ระวัง
ว่าฟินกูแตก เฮ้ยกูมีครอบ
เล่นไหม
แต่กูไม่เห็นชาโดมาจะวอล์กมาหรือเปล่า
ล้างหน้าขายของทิ้งหมดแล้ว
ไม่เล่นแล้วล่ะลักหน้าไม่เล่นแล้วอะ เอาไม่เอาบอล
หมดเลย
Serial killer.
มีไพโลไพโลกำลังเดินมา
Ultimate warrior. Double tap.
ไพโลข้างหลัง
Massacre.
ระวัง
เนี่ยมาแล้ว เอ้ยกูหลบทัน เสียบยาวไป
Legendary hat trick.
แฮกทิกแล้ว
Onslaught. Quad kill.
ฟาด
แล้วก็ตึง
ฟาดมาจากกูได้
โอ้โหดเกินลูกพี่
Nemesis. Genocide.
ลักหน้าไม่เล่นแล้ว โอเคเพื่อนนะ
A Hellborn barracks has been destroyed.
คนน้อยเกมนี้ไอเชี่ย 19 นาที <laughs> เกมไวอีกแล้วโอเคแต่เกมไวก็นั่นแหละถ้าคนที่ดูอยู่ตอนนี้ก็คงผมลงตอนเช้าแหละ ไปแล้วผมฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยเจอใหม่คลิปหน้าครับผม ไปแล้วบ๊ายบาย